สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องสยอง22นกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เป็นเรื่องของผีทางภาคเหนือ นั่นก็คือเจ้าผีกะนั่นเอง ผีกะเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือนะครับ ผีพวกนี้มีลักษณะคล้ายกับผีปอบ สามารถเข้าสิงคนได้ และชอบกินของสดของคาว คนเลี้ยงผีกะเนี่ยจะต้องมีวิชาอาคมที่แก่กล้าพอสมควร พูดง่ายๆก็จะต้องเป็นผู้มีวิชาอาคม เล่นของขลัง คุณไสยสายนั้นนั่นเอง ผีกะเนี่ยจะเลี้ยงในหม้อดินนะครับ โดยทำพิธีสะกดวิญญาณไว้ในหม้อดิน แล้วเอาผ้ายันต์ปิดปากหม้อไว้ โดยจะทำการวางไว้บนเพดานบ้านนะครับ แล้วเจ้าของทุกวันทุกวันจะต้องหมั่นมาเซ่นไหว้ด้วยไข่ดิบวันละ1ฟอง หากละเลยแล้วเจ้าผีกะเนี่ยก็จะเล่นงานเจ้าของอย่างแสบสันเลยทีเดียว ผีกะเนี่ยแต่เดิมเล่นกันแพร่หลายเลยในหมู่พวกลิเก นักร้องนักดนตรี นักแสดงละครเล่นละครลำต่างๆ ซึ่งเรียกกันว่าผีกะพระนาง ผีกะชนิดนี้เนี่ยเขาว่ากันว่านะครับ ตัวตนของมันเนี่ย รูปพรรณสันฐานคล้ายกับค่างตัวเล็กๆ มักมี2ตัวนั่งอยู่บนบ่าของผู้เลี้ยง เจ้าผีกะชนิดนี้เนี่ย มีคุณสมบัติก็คือว่าหากเลี้ยงไว้นักแสดงคนนั้นไม่ว่าจะขี้เหร่แค่ไหน พอตกกลางคืน มันก็จะเลียหน้า ยิ่งดึกก็จะยิ่งทำให้ผู้นั้นงดงาม หล่อเหลาขึ้นมาทันทีทันใดเลย อาจจะเป็นด้วยเสน่ห์มหานิยมก็ได้ การเลี้ยงผีกะจึงแพร่หลายมากในนักแสดง ของทางภาคเหนือ สำหรับเจ้าผีกะเนี่ย ให้คุณอนันต์ก็จริง แต่ก็มีโทษมหันต์ หากผู้เลี้ยงปล่อยปละละเลย ไม่ตอบสนองความต้องการของมัน ปล่อยให้มันอดอดอยากอยาก มันก็จะเข้าสิง ซึ่งทำให้ผู้เลี้ยงเนี่ย กลายเป็นกึ่งภูต ก็คือว่า พอตกกลางคืน ออกไล่กินตับไตไส้พุง ชาวบ้านจึงต้องหาหมอผีมาปราบกันบ่อยเลยทีเดียว สำหรับผีกะพระนางเนี่ย ดั้งเดิมเดิมทีเลย ต้นที่มาไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่นิยมเลี้ยงกันมาก เพื่อเอาไว้เรียกแขก พูดง่ายๆ เอาไว้เรียกผู้ชมมาดูละครลำลิกงลิเกอะไรก็ว่าไป มีคุณสมบัติเมตตามหานิยม ให้คนหลงไหลในการแสดงนั้น แม้ว่าตัวนักแสดงตกกลางวันมาจะดูไม่ได้เลยก็ตาม แต่พอตกกลางคืนผีกะก็จะสามารถทำให้นักแสดงคนนั้น สวยหล่อหยาดฟ้ามาดินขึ้นมาเลยทีเดียว